กล้วยทอดกรอบๆพร้อมกับวิธีทำง่ายๆ ใครที่แพ้กลูเตนก็ทานได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกห่าม แล้วก็แป้งกล้วยทอดของบ้านโป่งฟูจิซังตัวนี้นะคะ ซึ่งก็ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่นำแป้งมาผสมน้ำ นำกล้วยลงไปชุบ แล้วก็ลงกระทะทอดได้เลยค่ะ หนึ่งซองก็จะมีทั้งหมด สามร้อย กรัม ลักษณะตัวแป้งเขาก็จะเป็นผงๆแบบนี้ค่ะ โดยหนึ่งสูตรเราจะใช้แป้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือประมาณครึ่งซอง ก็จะทอดกล้วยได้ทั้งหมด หนึ่งหวีค่ะ โดยแป้งที่เหลือก็สามารถปิดซองซิป เก็บไว้ทอดในครั้งต่อไปได้นะคะ ก็ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะต่อมาเราก็จะนำแป้งที่ได้มาผสมเกลือสักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ตามด้วยน้ำเย็นจัดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ซึ่งปริมาณน้ำตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้เลยนะคะ ใครที่ชอบแป้งหนาๆก็สามารถลดปริมาณน้ำลงได้เลยค่ะ ก็คนให้ตัวแป้งละลาย แค่นี้ก็สามารถหั่นกล้วยลงไปชุบแล้วก็ทอดได้เลยนะคะ แต่ในส่วนผสมอื่นๆที่เราจะเพิ่มใส่ลงไปนี้ก็จะช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับกล้วยทอดของเรายิ่งขึ้นค่ะ ก็จะใช้เป็นมะพร้าวขูดขาวจำนวน ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยงาขาวจำนวนสิบห้า กรัมค่ะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนี้ก็ทยอยหั่นกล้วยใส่ลงไปเตรียมทอดได้เลยค่ะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกห่ามนะคะ เวลาทอดออกมาแล้วเนื้อเขาก็จะหนึบแล้วก็จะมีความหวานหน่อยๆค่ะ เราจะปอกเปลือกออกแล้วก็ผ่าตามยาวแบบนี้นะคะ จะผ่าสามผ่าสี่หนาบางตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนตัวชอบแบบหนาๆกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็จะผ่าแค่สามชิ้นต่อลูกค่ะ ความหนาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกล้วยมาคลุกๆกับแป้งค่ะ ให้ตัวแป้งติดกับกล้วยแบบนี้นะคะ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน เราจะทอดกล้วยด้วยไฟกลางค่อนอ่อน ก็ทยอยใส่กล้วยชุบแป้งลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้ค่ะ แยกชิ้นที่ติดออกจากกันนะคะ กล้วยก็จะแยกเป็นชิ้นใครชิ้นมันค่ะ ระหว่างทอดก็แนะนำให้คอยพลิกชิ้นกล้วยด้วยนะคะ สีกล้วยทอดของเราจะได้สวยเสมอกันค่ะ เมื่อสีเข้มประมาณนี้แล้วเราก็จะเร่งเป็นไฟแรงนะคะ จากนี้ก็ใส่ใบเตยหั่นชิ้นลงไปค่ะ ตัวใบเตยนี้เขาก็จะช่วยให้กล้วยทอดของเรามีกลิ่นที่หอมแล้วก็น่าทานยิ่งขึ้นนะคะ และเมื่อสีได้ประมาณนี้ก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ นี่นะคะ สีสวยน่ากินค่ะ สำหรับการทอดกระทะต่อไปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเบาไฟลงก่อนค่ะ แล้วก็ทยอยใส่กล้วยลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เร่งเป็นไฟกลางแล้วก็ทอดต่อทำซ้ำขั้นตอนเดิมไปเรื่อยๆได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจแป้งกล้วยทอดตราบ้านโป่งฟูจิซังหนึ่งซองจะมีสามร้อยกรัมราคาห้าสิบบาทไม่ได้ทอดได้เฉพาะกล้วยนะคะสามารถนำไปชุบเผือกชุบมันชุบฟักทองทอดก็ได้ค่ะสามารถสั่งซื้อผ่านแอป Shopee หรือว่า TikTok ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายคลิปอีกทีนึงค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ กล้วยทอดของเราก็มีความกรอบนอกนุ่มในนะคะอร่อยทานเพลินมากๆเลยค่ะยังไงก็แนะนำให้เพื่อนๆไปหาซื้อมาลองทำทานกันดูนะคะจะทำกินหรือว่าทำขายยังไงก็สะดวกค่ะท้ายนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะสวัสดีค่ะ